แต่ว่าตอนบ่ายนี่ยังบวกได้อยู่แต่ว่า
อาหารหลักของป้าช่วงนี้เลยค่ะ
ปิดบวกไปที่หกจุดกว่าๆนะคะปิดที่
กล้วยดิบค่ะ
หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสามจุดก็
สาเหตุก็คือ กล้วยดิบเป็นอาหารที่ดีต่อลำไส้
ขานรับแท่ง นะคะ มีแรงซื้อเข้ามาในหุ้นอย่างเช่นตัวหลักๆคือปตท
ป้ามีปัญหากรดไหลย้อนค่ะ
ไอ วี แอล แล้วก็ตัว Advance ด้วยแต่ว่าวันนี้หุ้นไทยปิดทำการนะคะเมื่อวานออกต่างชาติพลิกกลับมาซื้อเมื่อวาน
เราจึงกินกล้วยดิบ
เจ็ดร้อยห้าสิบแปด ล้านบาทนะคะ
ตอนนี้กล้วยต้มของเราก็น่าจะสุกแล้วนะคะ
ร้อยสามสิบห้ารายค่ะ
ป้าก็จะแกะเปลือกไว้ค่ะ
สำหรับประเทศที่มี
จะทานแบบนี้เลยก็ได้นะคะ
เชื้อสูงสุดนะคะยังอยู่ที่สหรัฐอเมริกา
แต่ตอนนี้ป้าทานกล้วยต้มมาหลายวันละเบื่อแล้วค่ะ
แปดล้านสองหมื่นเจ็ดพันคนค่ะตามมาด้วยอินเดียเจ็ดล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นคน
ป้าจะพลิกแพลง
บราซิลนะคะ ห้าล้านหนึ่งแสนคน รัสเซีย หนึ่ง
การแปรรูปของป้าก็คือ ป้าจะเอามาเข้าหม้ออบค่ะ มันจะได้กรอบนอกนุ่มใน
เว็บพนันหนังละเมิดลิขสิทธิ์และเว็บไซต์ลามกอนาจารอีกไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ เว็บ จากการตรวจสอบพบว่า
ถามว่าป้าเป็นกรดไหลย้อนป้ามีอาการยังไงใช่ไหมคะ ส่วนใหญ่จะเข้าใจว่ากรดไหลย้อนอ่ะจะต้องมีอาการแบบอะไรนะ แสบหน้าอกอะไรนั้นใช่ปะ ป้าไม่เป็นค่ะ ถ้าป้าแสบหน้าอกป้าคงจะแบบผอมไปแล้ว เพราะว่ากินอะไรไม่ได้ กินไปแล้วก็แสบหน้าอก มันมีหลายอาการนะคะ ซึ่งมันเยอะมาก
เข้าไปในร้านค้า เหตุเกิดที่บริเวณทางเข้าของแกรนด์พิจิตรพลาซ่าเมื่อวันที่ แปด ตุลาคมค่ะ วันนี้ทนายความพาตัวนายชยพลตุ้มสังเข้ามอบตัวกับพนักงานสอบสวนเจ้าของคดีที่สถานีตำรวจภูธรมาดูที่ความคืบหน้าเหตุ
เดี๋ยวเรามารอดูหน้าตาตอนมันกรอบนอกนุ่มในกันนะคะ
ที่การระบาดของโควิด สิบเก้า จะช่วยให้เศรษฐกิจที่ประสบปัญหาของประเทศกลับมาฟื้นตัวได้
อ่า ตัดแล้วมาลองดูกันค่ะ ว้าว ร้อนๆ โอ้โห เอานี่จับรู้เลยว่าค่ะว่าแข็ง เดี๋ยวเรามาลองดูนะคะ อบไปก่อน และนี่คือหน้าตาของกล้วยต้มที่ป้าเอาไปอบอีกรอบนะคะ โอ้โห มัน มันโอเคอ่ะ โอ้ย มันโอเค เห็นว่า มันกรอบนอกนุ่มในมากๆเลยอ่ะ หืม อร่อยกว่ากินกล้วยต้มอ่ะ <laughs> เพราะมันกรอบนอกนุ่มในไง ลองดูนะ นี่คือของทานเล่น ของทานจริง ของแก้หิว ของดีต่อสุขภาพคือกล้วยดิบนะคะ เดี๋ยวจะงงว่าแล้วทำไมป้าไม่เอากล้วยดิบมาอบแต่แรก คือกล้วยดิบเนี่ยมันปอกเปลือกไม่ได้นะคะ คือป้าก็ต้องไปต้มให้เปลือกมันร่อนออกก่อน แล้วถึงจะมาอบได้ แต่ถ้าเป็นกล้วยหอมหามหรือกล้วยสุกเนี่ย เพื่อนๆสามารถปอก เอาเปลือกออก แล้วก็ใส่อบได้เลยค่ะ กรอบนอกนุ่มในเหมือนกัน ถ้าชอบหวานไปใช้กล้วยสุกนะคะ แต่ถ้าเพื่อสุขภาพต้องใช้กล้วยดิบค่ะ อืม กินด้วยกันไหม ว้าวว้าวว้าว มาค่ะ ของว่างเพื่อสุขภาพค่ะ